การนำรูปกราฟไปใช้งานนั้นสามารถเลือกได้นะคะ เช่น คุณต้องการสั่งพิมพ์รูปกราฟนี้ออกทางเครื่องพิมพ์ การพิมพ์นั้นจะมีให้เลือกอยู่สองแบบคือ ถ้าคุณคลิกที่เซลล์ใดเซลล์หนึ่ง แล้วเลือกแท็บไฟล์แล้วก็เลือกคำสั่ง print เขาจะพิมพ์ข้อมูลทั้ง ข้อมูลที่นำไปสร้างกราฟ หรือข้อมูลที่อยู่ใน worksheet แล้วก็รูปกราฟด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคุณคลิกที่รูปกราฟ แล้วก็เลือกคำสั่ง print เขาจะพิมพ์เฉพาะรูปกราฟอย่างเดียว ซึ่งคุณสามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าจะพิมพ์เฉพาะรูปกราฟ หรือจะพิมพ์ รูปกราฟกับข้อมูลด้วย ในกรณีที่พิมพ์เฉพาะรูปกราฟจะเปลี่ยนแนวกระดาษเป็นแนวนอน ก็จะได้พิมพ์กราฟแบบเต็มๆแบบนี้ได้ หรือต้องการนำรูปกราฟตรงนี้ไปใช้งานยัง worksheet อื่น ก็คลิกที่แท็บ Design และเลือกคำสั่ง Move Chart Move Chart ตรงนี้ก็คือจะย้ายกราฟนี้ไปไว้ที่ Worksheet อื่นๆ ก็คลิกแล้วก็เลือก Worksheet หรือเลือก Book ได้นะคะ หรือจะคลิกที่ New Sheet แล้วก็ไปสร้างไว้ที่ ชาร์ตหนึ่งหรือจะเปลี่ยนชื่อ เป็น กราฟยอดขายแบบนี้ก็ได้ จากนั้นก็คลิกโอเค เขาจะนำรูปกราฟทั้งหมดไปไว้ที่ ชีตใหม่ ตรงนี้คุณสามารถที่จะตกแต่งแก้ไขได้อย่างสะดวกสบาย เพราะว่าไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลแล้ว แต่เนื้อหานี้ยังโยงกับข้อมูล ที่เป็นตัวข้อมูลที่นำมาสร้างกราฟอยู่นะคะ หากต้องการจะย้ายกลับ ก็ทำแบบเดิมก็คือ move chart แล้วก็เลือกชีต นะคะ ที่จะย้ายกลับไปแล้วก็โอเค กราฟก็จะถูกนำมาใส่ใน worksheet ตรงนี้ได้อีกนะคะ รูปกราฟตรงนี้นะคะ สามารถคลิกลากย้ายไปวางในตำแหน่งที่ต้องการ หรือต้องการเปลี่ยนเป็นรูปกราฟใหม่ก็กด Ctrl C แล้วก็กด Ctrl V แบบนี้ คุณก็จะได้กราฟมาอีกชุดหนึ่ง แล้วก็ลองไปเปลี่ยนเป็นรูปแบบกราฟแบบอื่นดูก็ได้ นะคะ ข้อมูลก็ยังคงเดิมนะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้ หากไม่ใช้ก็คลิกแล้วก็กด delete ลบทิ้ง คุณสามารถสร้างกราฟวงกลมได้ แต่กราฟวงกลมนั้นจะใช้ข้อมูลแค่สองชุด ข้อมูลที่เป็น label หนึ่งชุด แล้วก็ข้อมูลที่จะ นำมาสร้างกราฟวงกลมอีกหนึ่งชุดนะคะ สมมติว่าเราจะเลือกตรงผลรวมตรงนี้ก็กด Ctrl และคลิกลากตรงนี้ แล้วก็คลิก Insert เลือกเป็นกราฟพายหรือกราฟวงกลมแบบสามมิติ คุณก็จะได้กราฟวงกลมแบบนี้ แล้วก็เลือก Layout นะคะ ให้แสดงเป็นเปอร์เซ็นต์ มี chart title แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างกราฟวงกลมนะคะ ขึ้นมาใช้งาน ก็ลองเลือกดูนะคะว่าจะใช้กราฟแบบไหน